อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็มา review cardfight vanguard ระหว่าง clan รอยัลพาราดินสาย ไดโกะนะครับกับแองเจิลสายลิมิตเบรกตัวใหม่ซูพิเรียไลท์นะฮะ ก็เชิญรับชมได้เลยครับ
แสงเจอแสง
นะพี่เกดบอกนะ
เย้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 
นะฮะ
เหมือนจะไม่มี
ชิปหายนะฮะ
ใบเดียว
สามใบ
แม่ รอยัลเด็กนี้นะ รู้สึกจะเป็นพารามิเดสนะครับ ชอบขึ้นมาเป็นแวน เซนจูรี่การ์เดียนไม่ขึ้นเลยนะฮะ แม่
ผมยังไม่มีอะไรขึ้นเลยนะฮะ
พะโล้พะโล้
ฮัลโหลครับผม
เอากินแล้วอร่อย
อร่อย
อือหือ
เล่นยังไงวะ
อือหือกับ
อุ้ย
การ์ดเดิม
พุ่งเหลาอุ้ย
<laughs> เองสุ
ผมนี่ถึงให้ดูเลยนะครับ
หน้ามืดเลยมึง
ไม่เอาผมไม่ให้ดู ผมอาย อ่าฮะชิปหายนะฮะ ยืนแข็งแกร่ง
เขาเรียกว่าจังหวะมันดีนะครับ แบบนี้ ชีวิตดีดีนะ ตีแวนครับ
เข้ามา
ปง
เอาหน้ามืด
เทิร์นครับ
ไม่ขึ้นนะฮะ ก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดีนะฮะ
อีหอย
เกียร์สามเหรอครับ
Yes sir เชียร์มากเลยนะฮะ เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดพันครับผม
อ่าเจ็ดพันตีได้อยู่นะฮะ
นั่นหกพัน
คุณหกพันครับผม
เอาลืมนะฮะ
น่ากลัว
โอ้นี่แคนใครเนี่ย
ลืมสิบเก้าแวนนะฮะ
โอ้ไอ
เจ้าของเด็กหรือเปล่าครับเนี่ย เข้าเลยครับ
แองเจิล
โอ้ย มาแล้วนะฮะ เกรดสาม
ไม่มีอะไรครับผม
เท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ด สิบสอง
สิบสองไง
เข้าเลยครับ พลังแวนครับ
จบแล้วฮะ
โอเคตามผมนะครับ เขาเรียกว่าจังหวะการเล่นมันมานะครับนะจุดจุดนี้ มาต้องขอบคุณ แองเจิลนะครับ ที่ทำให้อากาเนะได้ใช้นะครับผม
<laughs> มาฮะคุณใส่โซเซเบอร์ใช่ไหมฮะ
อ๋อเปล่าครับผม
ผมใส่การ์ดครับ
ผมใส่ใจลงไปในทุกเด็ก
ใช่
เอาอันนี้ดีฝ่า
ทุกเด็กจัดด้วยความรัก
เฮ้ยท็อปโก
ที่มาเป็นการ์ตูนเลยสัตว์
ทอปุกเกานะฮะ
หมาตอด
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เอ่อคนที่เล่นรอยัลมักจะใส่กันนะ เพราะ skill ค่อนข้างโอเคนะครับผม
หมาตดครับหมาตด
หมาตดครับผม
หมา
ไอ้เห
มีหี้มา
ย
หมาอึไหม
หัวทิ่มบอก
เอาจริงๆคือเราจัดเต็มไปเลยดีกว่านะครับ
ใจเย็นสิฮะ
ไม่ดูคลิปยังไงที่บอก
ฮะ
ว่าอัดคลิปกันอยู่
อะไรนะ
บอกเขาอัดคลิปกันอยู่
ทำไม อ๋อเออว่ะ
เออ แค่นี้พอไหม
ตายตายตาย
พอแล้วมั้ง
น่าจะพอแล้วมั้ง อ่ะ ลงอีกตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ ย
รอนอนส
กันมา
ยังไม่พออีกเหรอ
โลหน่อยเฮียนอนสโลนาน
จะเต็มเลยนะฮะ เออ เอาสิบหกครับ vanguard ครับ
เข้ามาเลยนะฮะปั้งพลังวันนะฮะ
โอเคครับผม สิบห้า vanguard ครับ
อืมเข้ามาเลย
โอเค ไม่มีอะไรครับผม
พลังวันนะฮะฮิว
พลัง van นะครับผม โอเค ได้ heal นะฮะ
สิบเก้าฮะ
พันหกพันสิบสี่ครับ ตี van ตีข้างครับผม
เฮ้ย
โอเค จบ turn ครับ
ปังอาร์ชมาก ไปแล้วนะฮะ review เปเรายังไม่มานะฮะต้องรอไปก่อน
ตัวนี้ตีสิบสองใช่ไหมฮะ ตีถ้าตี van
ไปเลยครับยี่สิบสองครับบูชหมื่น
ยี่สิบสองเลยฮะ เข้าเลยครับ
ชี้พลังห้าง
โอเค หนึ่งใบ สองใบไม่มีอะไรครับผม
ยี่สิบข้างนะฮะ
ตีข้างฮิตความจั่วใช่ไหมครับผม
ใช่ฮะ
ความจั่วเลยครับ
ความสองจั่วหนึ่งนะยังไม่ขึ้นอยู่ดีนะฮะ
โอเค ตามผมนะฮะ ตอนนี้ผมปล่อยเพื่อให้ได้ limit break นะครับผม skill นะฮะ ทิ้งหนึ่งใบ นะครับ
อืม จัดไปจัด
อืมหาดีไหม
จัดไปจัดไป
หาดีไหมนะ อืม จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ณ จุดจุดนี้ ขอไม่ใช้ skill นะครับผม
โอ้ย เอพลามิดอส
โอเคครับ หนึ่งสองสาม สองหมื่นสองหมื่นห้าพันครับ vanguard ครับ
โอ้โหตีอย่างแรงนะฮะเข้ามาเลยฮะ
โอ้โหตี บ้านแตกอะครับ
first check ครับผม คี พลัง ฝั่งนี้นะครับ
แหมตีบ้านแตกครับกำลังเยอะอย่างนี้
เอ๊ะ คี คี van พลังฝั่งนี้ครับผม
โอ้โหยังไม่รู้ฝั่ง
ปึ๊บ ฮิวนะฮะ สี่ damage นะครับ ได้ดึงพลังฝั่งนี้ครับผม
พลังแวนนะฮะ
โอเคครับ
แหมเช็คโม้จังเลยนะครับ
พลังแวนนะฮะ
โอ้โห โอ้สองเหมือนกันนะฮะ เป็นสองหมื่นใช่ไหมครับผม สองหมื่นเจ็ดพันนะครับ
โอ้โหตีแรงมากเลย
ตี vanguard ครับผม
เท่าไหร่นะ
ต้องขอมือครับ
สองหมื่นเจ็ดพันครับผม
ทำไปเหม่อนะฮะ
ตัวนี้นี่ถึงกับตีตัวข้างเลยนะครับ ยี่สิบสี่ครับ
<laughs> ผมต้องตีตัวข้างผมด้วยฮะอ่าขึ้นมาพอดีเลยฮะ
เขาได้สองคีไปแล้วนะฮะ ตานี้ปล่อยได้นะครับผม
ฟับไม่มีอะไรเล่นเลยนะฮะเฮ้ย ความหนึ่ง
เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนใบความไม่ได้นะฮะ ลืมหรือเปล่า
เออว่าลืม
แหมคุณนี่จะโกงเพื่อนผมตลอดเลยนะฮะ
ไม่น่า ไม่น่าความ
อ๋อ เปลี่ยนใบคว่ำไม่ได้เหรอครับผม
เปลี่ยนใบความไม่ได้ครับผม
ไม่
อ๋อ
ตัวไหนตัวไหนเนี่ย
น่าความเลยนะฮะ
ผมเคยอ่านอยู่เขาเปลี่ยนใบความไม่ได้ครับ
อ๋
ตัวไหน
ยี่สิบสองไอ้ยี่สิบสาม
อ
ตัวแวนเนี่ย
แวนฮะ
ยี่สิบสาม vanguard เลยเหรอฮะ
อ๋อใช่เหรออ๋อใช่เหรอเป็นไปไม่ได้
ตีแรงขนาดนี้
ใช่ ถ้าอ่านไม่ผิดเปลี่ยนใบความไม่ได้
เอาเลยดีกว่าครับผม ไม่มีคีแล้วผมมั่นใจโอ้โห
ชี้พลังข้างฮะ
ยังจะโดนนะฮะ หนึ่งใบนะครับผม
ห้ามห้ามประมาทนะฮะ
สองใบครับผม
น่าจะที่หงายหน้าอยู่บนแดมไม่เหรอ
สิบห้าพลังบิเดเลยนะฮะ
ก็มันมันหงายหน้าอยู่
สิบ
ใช่ก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนให้
สิบห้าเองเหรอเมื่อ
yes sir
ตัวใหม่
กี้ได้คีด้วยไม่ใช่เหรอ
เออยี่สิบ
ยี่สิบพลามีเดสนะฮะ
ลืม
เอ่อผมนี่
เดี๋ยว
ตัดสินใจได้เลยนะครับผม
ขอหยิบอ่านแป๊บนึงนะครับผม
เอาหนึ่งหมื่นนะฮะพร้อม intercept นะครับผมอยู่นะฮะ
เนี่ยครับเขาจะ
จบ turn นะครับ
เขาจะบอกนะครับว่าที่หงายหน้าอยู่ไหนวะ ที่หงายหน้าอยู่นะฮะไปหาการ์ดอ่านเอาครับเทคมองไม่รู้เรื่องต้องหงายหน้านะครับ
อุ้ยหน้าทิม
โอเคตาผมจั่วนะฮะ
ถ้าใครโกง ใครโกงนี่ตะโกนบอกจัดได้เลยนะครับ
ฟึบ โอ้โห ตานี้ผมบอกเลยนะฮะว่า มือแตกครับผม
ไม่มีวันนะฮะ
Just then
ไม่มีวันที่จะมือแตกฮะ
บี โอเค
หนึ่งสองสามยี่สิบห้า vanguard ครับผม
อืมพีจี
ยืนสิบนะฮะ
พีจีเลยฮะ
พี จี เลยนะครับผมหนึ่งใบครับผมสองใบครับไม่มีอะไรครับได้ พี จี มายี่สิบสอง vanguard ครับ
ไปเลยฮะ ปังพลังแวนนะฮะ
เออ โอ้ไม่ได้ฮิวด้วยฮะโทษทีนะครับผม
ไม่ได้ดึง โอ้ โห
ครับมือกี่ใบครับขอดูนิดนึง
สิงสิง
สี่ใบนะฮะในนี้ไม่มีอะไรให้เล่นนะครับผม
มีแต่ trigger ทั้งนั้นเลยนะฮะ
แหม ผมนี่อยากจะ เอายี่สิบสองตีข้างเลยครับผม
ทำไมไม่ตีแวนนะฮะ
ตีข้างนะฮะ
ยกให้ฮะโอ้ยซิเบนยา
ฮาบารีสิบาลา จริงๆ
คือไปตีเลยฮะ เราอย่าไปกลัวยี่สิบสอง
ห้าพันเราไม่ทราบเหมือนกันนะว่าว่า
ไอ้ยี่สิบสามแล้วนะฮะ
ยี่สิบสาม vanguard นะฮะพีจีครับผม
อย่าสั่ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
คิดพลังฝั่งไหนครับผมคิดดีๆนะฮะ
ไอ้เอาเอาไอ้ที่นี่ขึ้นมาเหี้ย ยี่ อืมเอ้ย
อะไรครับพีจี
ลืมคิดว่าทางฝั่งนี้
โอเคครับผม
ยี่สิบสาม
อะไรครับยี่สิบสาม vanguard ครับ
ยี่สิบสาม vanguard นะฮะ
ขอหมื่นห้า
ขอหนึ่งหมื่นห้าพันครับผม
จัดไปฮะ
ตาผมนะครับ ยังมือบึ้มอยู่นะครับผม หนึ่งของสามนะครับ limit break ยี่สิบห้าครับผม
หนึ่งองศาไม่หนึ่งองศาประฉลามขึ้นบก
สีของจิ้งจกไส้
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าครับ
โอ้ย
เอ่อสองหมื่นลูกเดียว
ลูกเดียวครับผม
ลูกเดียวนะฮะ
เชื่อมั่นนะ
พลังแวนดอร์ครับผม
นี่ไง หมาเอาหางจิ้มเลย
สองใบครับผม
ฮิวฮะ
โอเคจบกันไปแล้วนะครับกับการ review นะครับ
ระหว่างแองเจิลกับ
Angel Feather กับ Royal Paladin นะครับสายไดโกะนะฮะก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะฮะ
พารา
ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่กด Subscribe ด้านล่างได้เลยครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับขอขออีกนิดนึงครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิด ไม่มั่นใจเทคตัวไหนถามถามคนเล่นนะครับผมถ้าเกิดมันไม่บอกยกมือฟ้องจัดครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ